โดยเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาตรงกับวันลอยกระทง ทางวัดพระธรรมกายได้จัดพิธีลอยกระทงธรรม ซึ่งภายในงานมีพิธีจุดประทีปเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาด้วย โดยสาธุชนจำนวนมากได้ร่วมประกอบพิธีกรรมที่วัดพระธรรมกาย ซึ่งเป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่เป็นบุญพิเศษ หลายท่านได้มาสั่งสมบุญร่วมกันหลังจากที่งานบุญเสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ ก็มีบุญต่อเนื่องค่ะ คือบุญพิเศษเก็บงานบุญด้วยการแกะถ่าน แอล อี ดี แกะกล่อง เช็ดกล่องพลาสติก เพื่อรักษาสมบัติพระศาสนา ณ มหารัตนวิหารคด สิบเจ็ด และ สามสิบเอ็ด นะคะ เพื่อเตรียมรองรับบุญการจุดประทีปในงานบุญ ถือเป็นการเก็บงานบุญใหญ่ที่มีความสำคัญมากค่ะ โดยภาพบรรยากาศของสาธุชนและก็เจ้าหน้าที่ที่วัดพระธรรมกายที่มาร่วมกันรับบุญ ต่างมีความทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ และก็ความตั้งใจในการรับบุญนะคะ เพราะทุกคนเห็นได้ถึงความสำคัญของการสร้างบุญ ไม่ว่าจะเป็นบุญเล็ก บุญใหญ่ ถ้าเราทำด้วยความปลื้มใจ เราจะได้บุญเต็มที่ในทุกๆบุญ และทุกท่านคือบุคคลสำคัญที่จะทำให้งานพระพุทธศาสนาสำเร็จไปได้ด้วยดีค่ะดังนั้นนะคะ การเตรียมงานบุญและการเก็บงานบุญ จึงถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพื่อให้งานพระพุทธศาสนาสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีทุกๆครั้ง เพราะฉะนั้นสองมือของทุกท่านจะเป็นผู้นำความสำเร็จของทุกๆงานบุญ และจะยังความปลาบปลื้มปิติให้กับทุกท่านอีกด้วยค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เราก็มีบทสัมภาษณ์ของสาธุชนที่มารับบุญแกะถ่าน แอล อี ดี ไปรับชมแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ
วันนี้ก็ เสร็จจากงานช่วงเช้า เพราะก็พยายามเคลียร์งานให้เสร็จก่อน พอหลังจากเสร็จงานเราก็ มาถึงที่นี่ก็เห็นสาธุชนมาร่วมงานกันค่อนข้างเยอะ ทุกคนก็ร่วมแรงร่วมใจกันแบบตั้งใจทำงานมาก เราก็เต็มที่อยากให้งานอ่ะเสร็จลุล่วงตามเป้าหมายมาช่วยทุกวันนะคะ ตั้งแต่เริ่มเก็บงานหรือเริ่มเตรียมงาน พยายามเคลียร์งานที่บ้านแบบให้เรียบร้อยอะค่ะ พอมาเห็นทุกคนแบบตั้งใจกันช่วยกันทำงานเราก็เกิดแบบความปลื้มปิติใจที่ลูกๆพระเดชพระคุณหลวงพ่อร่วมแรงร่วมใจกันช่วยกันเก็บงานสานต่อช่วยกันรักษาสมบัติพระพุทธศาสนา ให้ใช้ไปในงานต่อไปข้างหน้าค่ะ ทุกคนก็ตั้งใจแล้วก็ทำงานกันอย่างเต็มที่